มอส
หืม
นันอยาก up size นมอ่ะเนี่ยจะปีใหม่แล้วนันอยากแบบว่าเปลี่ยนนมใหม่อ่ะ
เอางี้เลยดีกว่าเนี่ยปีใหม่เนี้ยมอสมีของขวัญให้แนนมอสให้แนน100,000เอาไหม
แสนหนึ่งเลยเหรอ
เอาไหม
เอาแล้วมอสไม่ชอบเหรอผู้หญิงที่แบบนมใหญ่ๆอะไรเงี้ย
ก็ชอบ
มอส
หืม
นันอยาก up size นมอ่ะเนี่ยจะปีใหม่แล้วนันอยากแบบว่าเปลี่ยนนมใหม่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันเล็กไปก็มันเล็กไปอ่ะ
บ้าเนี่ยมันไม่เล็กแล้วนะดูดิ
ก็มันเล็กอ่ะนันอยากแบบ up size ให้มันแบบใหญ่ๆกว่านี้หน่อยอ่ะ
โอ้ บ้าไงเนี่ยมันกำลังดี
มันเล็กไป
เล็กตรงไหนวะแนน
เนี่ย ดูดิ
ไม่เล็ก
ยิ่งใส่เสื้อแบบนี้แบบยิ่งดูแบบเล็กๆยังไงไม่รู้อ่ะ
บ้าไงก็แนนไปทำอีกมันก็ใหญ่เกินดิมันใหญ่เกินจริงดิ
แล้วที่เวลาแบบผู้หญิงนมใหญ่ๆมันทำไมชอบมองชอบแบบชอบส่องเวลาที่แบบว่าผู้หญิงขึ้นมาหน้าฟีดอะมันก็ยังชอบเลย
อ่ะก็ดูเฉย
อย่านันรู้ว่ามอชอบอ่ะ
แต่ไม่คือแนนก็ใหญ่แล้วไงนึกออกไหมเนี่ยดีแล้วเชื่อดิไม่ต้องทำหรอกถ้าทำแล้วมันแบบสมมติว่าตัวขนาดนี้ใช่ไหมทำปั๊บมันใหญ่เกินมันก็ดูแบบว่าเฮ้ยน่ากลัวไปปะ ทำทำไมอ่ะไม่ต้องทำหรอกนมอ่ะ
แล้วขอทำอย่างอื่นได้ปะ ได้ไหม
หน้าก็สวยแล้วจะทำอะไรอีก
เอาก็ ผู้หญิงอะเนาะพอได้ทำมันก็แบบเสี้ยนอะ เข้าใจไหม อยากทำแบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไหนดูหน้าสิจะทำอะไรไหนดูดิ
อยากทำคางอะเนี่ยพอเวลาหันทางข้างใช่ปะเดี๋ยวเวลาหันข้างหน้ามันก็ดีอะมันก็รับกันหน้าอยู่แต่แบบพอเวลาหันทางข้างอะ คางนั้นเหงียนอะ
ถ้าคางอะได้แต่ว่าถ้าทำนมอะมอสขอ ไม่ให้ทำเอาไหม เอางี้เลยดีกว่าเนี่ยปีใหม่เนี้ยมอสมีของขวัญให้แนนมอสให้แนน100,000เอาไหม
แสนหนึ่งเลยเหรอ
เอาไหม
เอา
แต่ขออย่างเดียว
ให้แสนหนึ่งแต่ทำคางประมาณ5,000
แล้วแต่จะไปทำที่ไหนก็ได้แต่ขออย่างเดียวคือห้ามทำนมได้ไหม
<laughs> ไม่รู้หรอก ได้
อย่างเดียวเลยคือมันไม่ชอบไม่อยากให้ทำแบบว่าทำใหญ่ไปแล้วมันแข็งไปอ่ะเอ้ยเนี่ยเหมือนกูรู้จักอะไรเป็นหมอทำมั้ง
แล้วอันนี้มันแข็งไหม
มันไม่แข็ง
ไม่เคยจับเหรอ
ใช่อะไร
อะ อะไร
เอางี้ให้100,000เอาไหมของขวัญปีใหม่เดี๋ยวให้100,000แล้วก็เอาไปทำ
เอา ก็ได้ทำคางนะขอทำคางเพราะจมูกเพิ่งไปแก้มา
ได้หมดแต่ขออย่างเดียวห้ามทำนม
แล้วมันไม่ชอบเหรอผู้หญิงที่แบบนมใหญ่ๆอะไรเงี้ย
ก็ชอบ แต่ไม่ให้ทำ
ทำไม
ก็ไม่ให้ทำ
อะชอบแต่ไม่ให้ทำ
เออ
คืออะไร
นั่นแหละก็คือเอาไปทำได้ ให้100,000หรือเอา50,000พอเอาไง
ไม่เอาเอาแสนหนึ่ง
นั่นแหละ
แต่ได้ขอทำคางนะเพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าคางในแบบยื่นๆเวลาที่แบบหันทางข้างอะ
ได้หมด
แอนมอสให้แนนทำจริงใช่ไหม
ใช่
งั้นแนนโทรนัดหมอเลยว่าวันนี้เราจะแบบว่าเข้าไปปรึกษาเขาได้ไหม
เอาเลยอะ
เอาเลยเพราะแนนอยากทำแนนใจร้อน
โอ้โห
ถ้าเกิดมอสให้แนนทำนมแนนก็จะแบบไปปรึกษาหมอวันนี้เลยอะ
โอ้ยกระเป๋าตังค์สั่นอีกแล้วเนี่ยชีวิต
แค่100,000เอง
เออให้ทำแต่ห้ามทำนมแค่นั้นแหละขออย่างเดียว
ไปแล้วก็แนนนัดโทรหมอแล้วก็ยังไงอะ
แล้วแต่ เลยอยากทำอะไรก็ทำ
โอเคแนนทำคลิปแล้วนะ กล้องเป็นพยานนะ
เห็นจับมาถ่ายแต่แรกแล้วแหละ
เอาก็เลยบันทึกไว้ไงเพื่อเป็นหลักฐานไงว่าหมอพูดจริงแล้วหมอต้องทำจริง โอเคไหม
อย่างนี้คือว่าถ้าจะขออะไรคือเอากล้องมาปั๊บเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่เอา
เฮ้ยแนนมอสอยากได้เปลี่ยนรถอะมอสอยากได้ลาโบกินี่อะ
ไม่เอา เรื่องนี้ค่อยคุยกัน
อ๋อเหรอ อะไรวะ
เนี่ยดูดิมันเล็กอะเนาะ นะ
เออไม่ต้องทำนมแล้วทำอย่างอื่นได้โอเคไหมจบไปนัดหมอเลยแล้วแต่ เนี่ยยิ้มหน้าบานเลย
เย้ทุกคนคะตอนนี้นะคะแนนก็ถึงหน้าคลินิกแล้วเรียบร้อยนะคะก็ก่อนหน้านี้นะคะโทรมานัดคุณหมอแล้วว่าวันนี้เราจะเข้ามาปรึกษานะคะเรื่องทำคางและที่นะคะเป็นที่ที่แนนเลือกมาทำนะคะชื่อว่าอากาลิโกคลินิกนะคะอยู่ที่สาขาลพบุรีนะคะติดกับโรงพยาบาลเบญจรงค์นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปปรึกษาหมอก่อนนะคะว่าคางของแนนเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็มันจะสามารถแก้ได้ไหมเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้แนนจะทำอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณหมอขออนุญาตถอดแมสแล้วกันเนาะ
ค่ะตอนนี้นะคะแนนก็มาพบคุณหมอแล้วนะคะท่านนี้นะคะเป็นคุณหมอเบนนะคะที่อากาลิโกคลินิกค่ะวันนี้ก็จะมาปรึกษานะคะเรื่องแก้คางนะคะ
ได้เลยค่ะอันนี้เราทำมานานประมาณกี่ปีแล้วนะคะ
ประมาณ 3-4 ปีค่ะประมาณ
โอเค เนาะก็ มีกังวลตรงไหนบ้าง ที่เรารู้สึก
ข้างๆค่ะเวลาที่แบบว่าหันข้างๆเวลาถ่ายรูปคือแบบมันเหงียนไปอะค่ะ
อืมโอเคก็คืออยากให้ดูธรรมชาติกว่านี้
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็มีในเรื่องของจุดอื่นด้วยไหมคะนอกจากเรื่องของวันนี้ที่เราจะทำค้างกัน
ก็อยากจะปรึกษาเรื่องฉีดผิวค่ะแล้วก็ ดูสลายไขมันนะคะ
ได้เลยสำหรับตัวฉีดผิววันนี้น้องแนนเคยทำมาก่อนบ้างไหมคะ
เคยค่ะฉีดผิวเคย
มีคำถามอะไรที่อยากถามคุณหมอไหมมีอะไรที่เราสงสัยก็ต้องขออธิบายเพิ่มเติมเนาะสำหรับตัวฉีดผิวขาวของที่อากาลิโกคลินิกนะคะก็คือเราจะใช้เป็นตัววิตามินทั้งหมดเลยประกอบไปด้วยตัววิตามินร่วมกับกรดอะมิโนนะคะตัวกรดอะมิโนเนี่ยก็จะเป็น สารโปรตีนกลุ่มหนึ่งที่ช่วยในการบำรุงสุขภาพด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องว่าแบบฉีดแล้วคุณหมอคะมันจะตกค้างต่อตับต่อไตไหมหรือว่าจะแพ้ไหมจะปลอดภัยไหม ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เรามีการฉีดในคลินิกของเรามามากกว่าเกือบจริงๆที่เนี่ยสาขาลพบุรีนะคะ เราเปิดมาเกือบ10 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการฉีดวิตามินต้องบอกเลยว่าอย่างคุณหมอเองก็ฉีด ก็ทำให้ผิวเราสว่างขึ้นกระจ่างขึ้น แล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่แค่ใส แต่สามารถเปลี่ยนระดับสีผิว ให้ขาวขึ้นอีก step 2 step 3 step ได้เลย คือแล้วแต่ว่าความต้องการของเราเนี่ยเราอยากให้เราขาวขนาดไหนนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณหมอก็จะได้ให้น้องแนนลองฉีดตัวซูเปอร์ออร่าดูเลยนะคะ ว่าตัวซูเปอร์ออร่าจะเป็นตัวที่มีวิตามินเข้มข้นที่สุด แล้วก็เห็นผลชัดที่สุดงั้นเดี๋ยววันนี้คุณหมอขออนุญาตไปเตรียมวิตามินให้นิดนึงค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวซูเปอร์ออร่านะคะ จะมีทั้งหมด6 syringe เลย เมื่อกี้น้องแนนแอบตกใจเยอะใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆเราไม่เจ็บค่ะ ก็คือคุณหมอจิ้มทีเดียวแล้วเราก็เปลี่ยนเข็มเอาเนาะ
มือเบามาก
ตัวนี้จะเป็นตัวที่เข้มข้น เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
โอเค มีปวดมีอะไรบ้างไหม
ไม่มี
โอเคค่ะ
ลดพุงยังไงไม่ต้องเจ็บตัวนะคะ วันนี้นะคะแนนก็มาทำ สลายไขมันนะคะ ด้วยเครื่อง Cool Switch นะคะ ซึ่งเป็นความเย็นนะคะ ประมาณ 8 องศานะคะ ซึ่งจะช่วยให้ไขมันของเราเนี่ยหดตัวแล้วก็สลายไปเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหลังทำกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะแนนก็เปลี่ยนชุดนะคะรอเข้าห้องผ่าตัดค่ะ อันนี้ก็จะมาสมัครเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคะ
อืมชุดน่ารักเลยนะสีชมพูด้วย
พยาบาล ปกติจะต้องใส่สีเขียวแต่แบบเขาเห็นเราน่ารักไงก็เลยเอาสีชมพูให้เราใส่
อืม
<laughs> เราเล่นเราเล่น แล้วก็เดี๋ยวไปรอติดตามนะคะ หลังทำแนนจะหน้าเป็นยังไงหน้าเปลี่ยนไหมนะคะ อันนี้ดูอันเก่าไว้ให้ดีๆนะคะ ข้างๆมันจะแบบว่าเงียนๆคางจริงจะแบบอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นซิลิโคนอันเก่านะคะ แต่คุณหมอเขาจะเอาอันเก่าออก แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรขุดผังผืด แล้วก็ใส่อันใหม่มา ซึ่ง ลักษณะของซิลิโคนนะคะ จะลงมาแบบนี้จะไม่เหี่ยนเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวรอติดตามหลังที่แนนผ่าตัดแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เฮ้ยทุกคนตอนนี้นะคะก็ค้าง 10 วันแล้วนะคะ นี่จะบอกว่าหลังทำนะคะ ก็จะหายยื่นแล้ว เพราะว่านี่อันนี้จะเป็นรูป before นะคะ ก่อนที่แนนทำค้างก็คือจะเห็นได้ว่าข้างๆนะคะ จะแบบว่ายื่นออกมา นั่นคือเหตุผลทำไมแนนถึงต้องแก้คางนะคะ ก็คือเหตุผลนี้เลยคางแนนยื่นค่ะเวลาที่แบบหันข้างๆแต่ตอนนี้ก็คือแบบหายยื่นแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ 10 วันนะคะ วันนี้มาตัดไหมค่ะ แล้วก็นอกจากตัดไหมนะคะ วันนี้แนนก็จะมาฉีดผิวขาวนะคะ ครั้งที่ 2 แล้วก็ทำสลายไขมันนะคะ ด้วยเครื่องคูสวิตนะคะ เป็นความเย็นนะคะ จากที่บอกไปข้างต้นแล้วว่าเครื่องนี้นะคะนำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ มีเครื่องเดียวในจังหวัดลพบุรีเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแนนจะมารีวิวคางช่วงหลังให้ดูนะคะ ว่าสวยขึ้นไหมอะไรยังไงไหมนะคะ นี่หน้าก็จะแบบว่ารับกับตรงนี้โหนกแก้มแนนเป็นคนที่แบบว่ามีโหนกแก้มนะคะ ตรงนี้นิดนึงแล้วก็ตรงคางนะคะ คุณหมอบอกว่าใส่แบบว่ามันจะป้านๆหน่อยคือให้มันรับกับตรงนี้นะคะ อันเก่ามันจะแบบว่าแหลมๆสวยไหมคะทุกคน
อืม รู้งี้ทำนมให้ทำนมก็ดีแหละ นี่ทำคางไปกี่หมื่นแล้วเนี่ย
ทำไม ก็แต่ก็อยากทำนมนะทำได้ปะ
ไม่ต้องทำอ่ะเออก็ดีกว่าเดิมอ่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะทุกคนที่นี่เนี่ยแนะนำจริงๆไม่เจ็บ ไม่เจ็บจริงๆใช่
ใช่เปล่า หือ
ที่สำคัญเลยคือคุณหมอมือเบามากนะคะ ตอนที่ฉีดผิวขาวคือแบบว่าเอาจริงไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรเลย ไม่ใช่เป็นคนมึนนะ เป็นคนที่สมออยมากๆ แล้วก็ตอนที่แบบว่าหมอฉีดเข้าไปอ่ะคือมันไม่รู้สึกเจ็บเลย หมอมือเบามากๆ แล้วก็มีคนถามมาเยอะมากนะคะ ว่าตอนที่แนนทำสลายไขมันเนี่ยเจ็บไหมแนนจะบอกว่าไม่เจ็บเลยนะคะ เหมือนกับมีคนบีบเนื้อเราอยู่เนี้ยแบบอย่างเงี้ยประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราทำตรงหน้าท้องเรานะคะ ตอนนี้ก็ก่อนทำอ่ะในประมาณเอว25นะคะ แต่ตอนเนี้ยเอว24คือแบบหลวมแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้จะมาทำครั้งที่2นะคะ โอเคค่ะทุกคนเอาเป็นว่าแนนชอบมากนะคะ กับคางทรงนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ โดยส่วนตัวคือชอบมากๆนะคะ คลินิกสะอาด แล้วก็พนักงานบริการดีมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณหมอใจดีมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษากับคุณหมอโดยตรงนะคะ ได้ที่อากาลิโกคลินิกนะคะ ตอนนี้นะคะที่สาขาลพบุรีนะคะในทำที่สาขาลพบุรีนะคะ แล้วก็คลินิกนี้นะคะ เปิดบริการทั้งหมด3 สาขานะคะ จะมีสาขาบางแคนะคะ สาขาอารีซอย1ค่ะ แล้วก็สาขาโรงพยาบาลเบญจรงค์นะคะ ที่ลพบุรีนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปรับรูปหน้านะคะ ฉีดฟิลเลอร์ โบท็อกซ์ฉีดผิว หรือว่าศัลยกรรมอะไรนะคะ เข้ามาปรึกษาสอบถามที่นี่ได้เลยค่ะแนะนำเลยนะคะ บริการเยี่ยมมากค่ะ ต้องขอบคุณแฟนด้วยนะคะ ที่อนุมัติให้มาทำศัลยกรรมนะคะ หลังจากที่แบบว่าขอทำนมไปนางก็แบบว่าซื้อเฟอร์นิเจอร์โต๊ะเครื่องแป้งนอกจากแบบอันนั้นที่แบบเป็นของขวัญปีใหม่แล้วก็ยังได้ เสริมคางอีก ปีนี้ได้เยอะเลย ขอบคุณนะคะ